บะโอ้โห ใส่ไปแล้วครับ ต่อไปครับใส่ครับ เอาให้หมดเลยครับ
ใส่ปั๊บปั๊บ
หนึ่งสอง สว่าโอ้โห ความนัวอยู่ที่นี่ครับ ครับจวดครับ
วันนี้จะมายะลาบปลาหลนนะครับ ปลาดุกที่จอมด้วยตะวานะครับนี่นะครับ
ที่หลุดไปเมื่อกี้นะครับ เอามือใต้เหรอมือใต้มือใต้เหรอ โอ้โห
จอมได้สองตัวนะครับไปดูวิธีการทำได้เลยครับผม ก่อนอื่นก็จะปิ้งปลาดุกไว้ก่อนครับ หอมสด
หอมแดงครับมะเขือแจ้นะครับ นี่ มาจี
นี่ดูกัน
นี่มันซุก
นี่นี่อ่ะเนี่ย นี่นะครับ
อันนี้คือตีมันยังซุกนะครับ
นี่น่าไอ้มันจีน่าเดียวมะเขือไอ้มันจีมดอ่ะ อ๋อ
หอด
เอาไปตัดตอนค่ะ
จีกะปิด้วยนะครับ
เอามือเขาเอาไม่เคี้ยวกัน
เขาไปยอมโดนด่าเขาเดียวอย่างเขาเอาเขามาด้วยลูกเมียเขาด่าเขาเขาด้วย
ไม่ได้ละเขากินด้วยกันเลยกัน เอาลูกฟุกที่เขาแถมมันนี่เหรอ
ก็แล้วนะให้ดีก็จะพอกินอ่ะ
หลวงหลวงลงเล่งแล้ว
หัวจำมันอ่ะ
พี่ตอม
จำกันมันบอกเอง
หูไหม เออเอื้อนไปกันแล้วนะ
เออนี่คือจะแกะจีนนะครับ
โอ้ขยะ
หายใจได้ไว้นี่
เปิ้ลเปิ้ลก็กินได้
ไปโค้ดมาไทยไหมเลยวะ ก้างก้างนี่เราเอาหมดนะครับ
น้อยโอ้จะดีอ่ะมาหำน้อยมันนั่นเด็ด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 นะ
เปิ้ลถามไผให้ที่สุดวะบัดเส้นเหลืองนี่เลยให้ที่สุดวะลูกอีนุก ลูกอีนุก ถามว่าในนี่นี่ไผให้ที่สุดนี่วะ
ไอ้น่ะของอันน่ะเป็นเป็นกันนะ มันจะเป็น
พี่กะอีล่ารับอะ สะดุ้งคนอีลัน แล้วก็กิ๊กสะดุ้ง
มาไหม
มีรักดีป่ะ ก็มี
บอก
กินกับน้อยก่ะ
งานนี่หมดมันจะนะคะ
ไปเอาทะเลไม่ถึงว่าว่า
จองจองจอง
ทะเลเนาะไปต้องมา
จอง
แกน้อยเดี๋ยว ไอ้มอนน้อยเดียวอย่างนี้
บนนี่ก่อน
น้อยกัน
มันอีกน้อยนะไป
อันนี้ก็ แบบ
ที่หน้าเริ่มก่อนขึ้นแม่ เนี่ย
ฮะ
ที่หน้าเริ่มก่อนขึ้น
แม่ก่อนก็ได้นี่ก็ได้แกงแกงก้อนก้อยเนี่ยค่ะ
เออเน่าแสงนั่น
มันกินได้เหรอ
กินได้
แกงมาใส่ห่าด้วยเหรอ
อ๋อ
ไม่เป็นอย่างนั้นมันเจของ
เปิ้นกินได้ก่อเอ๊ะ
มันเจของมาของดอง
กิน กินมาใส่ห่าเลย
ก้อยนี่ดีนะ
โอ้
เอาลง
ได้อยู่เหรอ
แล้ว
สิบสี่เนี่ย สิบสี่นี่ไปจะขอย่างเกินตอนนี้มาพอหนุ่มนอกอ่ะไผ่จะมาช่วยอันนี้ปีนี้เขาหั่น
แกงปุ๊บก็ดีใหญ่
แล้วแฟนผมจะได้ย่าง
ใครจะขึ้นมา
ได้ย่างสิบห้าสิบหก จับประเดี๋ยวสิบหกคือมันพอรู้
เปิ้นบอกพี่เอ้ยเอาพักของตีมาซิปโลกันจอ
สามจานที่โค้งอ่ะ
ก็ได้ยังยังแบบแกงทะเล
ก็ยังลำเลยของติไม่ยังหลายอย่างได้อยู่
แกงทะเลใส่
แต่แล้ว
จัดเนี่ย บางคนผมจะได้กินแล้วแกงทะเลเนาะ เอาเอาผมได้กินสักตับ
ปีนี้แต่ว่าเขาไปกินร้านนะเบียร์นี่สุด
โซล่าเอ็มลากมาหุ่งนะ
เขากินซิง
นะสิ่งก็กินยังก็กินบ่
เขากินซิง
ไร
กลับกับเขาสองลังอ่ะ
ฮะ
เขาซื้อมาให้สองลังอ่ะ
เออแต่กี้ลืมขอคาการหน่อย
เขาว่าปีหน้านี่ห้ามมาได้เด้อว่ะเว้นอิ่มได้ละเด้อว่ะปีหน้านี่ต้องกินเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าไปกินเหล้าผมจีกินเหล้าเหรอ มันว่าเขาว่าเออปีหน้านี่ต้องกินเว้นได้เด้ออ่ะ
ใหญ่กับเพื่อนอะ นี่อย่างนะ
ตุ๊กนี่ตุ๊ก
ใจว่าเราจะ
<laughs> ไอ้ซ้ายเขาท่าไอ้ซ้ายอ่ะครับเอามา โอ้
เจ้าหน่อย
อันนี้มีอย่างของเหรอ
ค่ะ
ข่า มะแขวน
มะแขวนคา เม็ดผักป้อม
อืม
สูบหมดหนูเลยลงพก
ของขา นี่แผ่นเนื้อปลาป้อม หอมขาว ตามปนกัน
พริกแห้งเหรอ
พริกแห้ง
แล้วก็พริกแห้งเอาไว้คำลุ้นตำอันนี้ให้ละเอียดก่อน
นี่พริกแห้งผมใส่เลยเหรอ
ใส่แล้ว
ใส่แล้วอันนี้ใส่แล้วเนี่ย
มาอวดหูเลย
อืม อืมกินปลาสะเด็ดฮะ
แต่ที่เวลาเนี่ยเนี่ยมันจะต้องตำเครื่องก่อนนะอ๋ออันนี้ตำหมดอ่ะ
ก็ตำที่โยนแล้วไงตาย โยนตำที่โยนหลอด
ตายนะอีแม่อีแม่ตำอีแม่จะตำแล้ว
อืม
ไม่เห็นอะ ผมว่าแล้วใส่ก้นพอกัน ตาส่องไฟให้เนี่ย
ตัวเอาน้ำขึ้นมาเตียวโคกเลยน้ำโคกอ่ะ
ก่อน
ต้มในหม้อเนี่ย น้ำต้มปลาหาขวัญเอามาน้ำโคกใส่ แกงแกงโคกกับเรื่องน้องตัวกับเอาคนคนอ่ะเออ
ต้องลีลาหน่อยเนาะ
อืม หอมแทบ หอมมาก
หอมแซ่บ วันหน้ามีเอามาแหมเด้อเอามาหมดหม้อเลยครับ โอ้ยไก่เหี่ยม
อืม
ต้องใส่น้ำ
โอเค
ใส่ก้างด้วยเลยเลย
เออแต่มีก้างนะ
วันว่าหัวห้องเครื่องห้องห้องแบบ
หมดกับว่า
ยัง
มันต้องใส่น้ำแบบนี้เนี่ย
ก็น้ำเปล่ามาค่ะพอค่ะ น้ำต้มปลาหมดแล้ว เป็นก้างแล้วเอามาเอาน้ำเปล่ามาค่ะ รสดีมาเลย
เล่าหน่อยนี่
น้องเอารสดีมาแล้วก็ ลองซีมพูน่ะ ใส่แหม ชูรสปีมันแน่ใจว่าปีใส่หรือยัง
อย่าใส่ข้าวคั่วเนาะ เอาแต่มดแต่มันนุ่มมดเลย
ใส่กับรสดีกับ
มันปุ๊อ่ะ ข้าวคั่วสองถุงเดียวข้าวคั่วคนเดียว
ใส่กับรสดีกับ
อ๋อ
อันนี้ใส่อะไรครับ ใส่อะไร
รสดีค่ะ
รสดี
ไอ้บนอ่ะ
สองช้อนชา
ค่ะผงชูรสหนึ่งช้อนชา ไม่รู้ว่าลืมใส่ไปสามปากแล้วหรือยัง
รส
ยิ่งใส่
อันนี้อันนี้อะไรครับนี่อะไร
โอมอามิ
ผงนัว
ใส่หลายเส้นหลาย สอง
สองพอแล้วค่ะพอแล้ว
สาม
จำรักมันห้องสามผมอันบนอ่ะดอก น้ำนี้มันเป็นน้ำแบบ เฮ็ดหรอวะ
ต้องกินพริกเผ็ดล่ำ
กระลำก็เริ่มอย่างเหรอ เออกระลำหลังบ้านมี
เจ้าโบ๊ะแล้วใช้ต้มมาม่าแล้วจุดอะไร
นี่น้ำมันเดือดบึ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 ดเลยนะครับ
ใส่ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วไม่ต้องใส่เยอะครับ เกึ่งก็พอครับ
เกึ่งอะไรครับ
เกึ่งทัพพีครับ
ภาษาเหนือเรียกว่า
ครึ่งทัพพีครับ
เกึ่งกะละมัง
ปากมาดิฮะ
อ๋อปากเหรอ
เอาละครับ
คนให้นัวนะครับ
หอมมันเนาะ
โอ้ยธรรมดา ผมก็จะมีมาขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราใส่อีกนะครับ
เออหอมครับ กินหอมกินหอมเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างเนี่ยข้างขอบเนี่ยเข้าติดขอบ
เฮ้ยเหรอ อันลำเดียว
เลย
เนาะทำบ่เสียดายหน่อยเดียวอ่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันเหี่ยงไก่หน้ามันหมดแล้วเนี่ย เหนียวแล้วเนี่ยครับ
ชิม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 หน่อยครับชิมชิม
ห่อ
ชิมหน่อยชิมหน่อย
ห้ามเป่าห้ามเป่า
อะยัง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 
สุดยอดครับ
ห้องห้องห้อง
ออกจากเตาครับ ยกออกจากเตาครับ ปันทิ้งเก่าคว้าตัดตีเขียงหน่ำนี่นี่เซ็นเซอร์ไว้ก่อน
เป็นยัง
เอาให้แล้วกัน
เออเออ
อีกอ่ะ
อืม
นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ
นี่คือลาบปลามือ
นี้ อันนี้ไม่ต้อง
ปลาล้น
ลาบปลาล้นครับ
ปลาดุก
หวานแล้วกับโบกครับ ครับจวด
จวดจวด
ขอยืมปากก่อนนะคะ
เออ
นี่นี่นี่
บะ
โอ้โห ตายไปแล้วครับ ต่อไปครับใส่ครับ เอาให้หมดเลยครับ
ใส่ปั๊บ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 
ว้าโอ้โห ความนัวอยู่ที่นี่ครับ ปาดเอานี่คน
คนคนคน
คนหน่อยคนหน่อย
เจ้าของมันเอาคนอ่ะ
คนได้ยัง
ตัวน่ะ
คนหน่อย
หัวไม่หมวกใครครับ
นี่ อันสมมติว่าใส่ใส่
ร่อยครับเข้าแรงวันนี้
กับข้าวตอนเย็นครับ
ลาบปลา
เออหอมเขานะฮะ มันจะเกยแย่สักเตือนเนี่ยหลับปลาหลนเนี่ย
ตรงนี้ครับ
โอเค เรียบร้อยครับ
หมดเขียวหน้าบ้านเลยเมีย
กระลำค่ะ
นี่คือกับแกล้มนะครับปุ๊บเนี่ยโอ้ยเรื่องเหรอ